งามแฮง มดลีพี่น้อง มดลี มดลี สวัสดีจ้า สวัสดีเอฟซีทุกๆ ท่านที่เข้ามารับชมคลิปช่องหมิวน้อยอีสานบ้านนาจ้า มื้อนี้หมิวน้อยก็พาเดินทางเข้าป่าคือเก่าจ้า มาพบกันในวันที่ 9 ตุลาคม 2566 จ้า มาพิกัดเก่าจ้า ป่าบ้านหนองจอง ตำบลห้วยข่า อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานี มื้อนี้หมิวน้อยเดินทางเข้าป่ากับน้องจ้า ก็ไปลุ้นไปรับชมกันเบิ่งจ้าว่ามื้อนี้หมิวน้อยสิหมานเห็ดหยังแน่เนาะจ้า ไปกันเลยจ้า บรรยากาศป่าจ้า ตัวนี้เป็นฮ่ม ค้ำเต็นท์เป็นฮ่มเห็ดกอจ้า มาเลาะเบิ่งว่าสิหมานบ่ ไปลุ้นนำกันเลยจ้า ดอกแรกแหกหมานจ้า เห็ดกอ ดอกน้อยเพิ่น โอ้ย พี่ ผึ้งขาลายจ้ะ โอ้ย ดอกงามแฮง ฝนตกใส่เพิ่นมีแต่ขี้ดินจ้ะ เห็ดนาแลจ้า ดอกหนึ่ง นาแลอีกจ้า นาแลจ้า ดอกงาม แดงหนาจ้า จูมนี่ เห็ดกอใหญ่จ้ะ ป๊าดขา เฮ้ย คือโพดคือโพดอะ แกงหวานให้เด้อจ้ะ เห็นห่างๆ จ้ะ ฝนก็ตกดีแฮง ขาเตี้ยจ้า แดงหนาจ้ะ ขาเพิ่น ขาลายจ้า นี่เด้ ดอกหนึ่ง จูมงาม อู้ ดอกใหญ่เพิ่นจ้า ขาลาย ขาลายจ้ะ โอ้ ขาเพิ่นถืกเจาะ เฮ้ย เข้ามาเห็ดผึ้งขาลายจ้ะ บัดนี้กำลังเห็นสามสี่ดอก นี่ก็บาน ดอกนี้จ้ะ เราหาเห็ดหยังก็บ่มี อุ้ย ดอกนี้งามจ้า ผึ้งนกน้อยจ้า ผึ้งขาเตี้ยจ้า ดอกหนึ่งพี่น้องเอ้ย อะไรจ้ะ เอาเป็นดอกหนึ่ง ครึ่งหนึ่ง อะไรจ้า จูมหนึ่ง กอแดงจ้า ผมนี่เห็นสองดอก ดอกนี้ ดอกนี้กำลังโผล่ แดงสดงามแฮง จุ่มหนึ่ง กอแดงจ้า ทันโผล่ ทันออกจากดิน จุ่มหนึ่งจ้า ดอกละค่ำ ค่ำละดอก พ้อแล้วจ้า ปวกข้าวดอจ้ะพี่น้อง โอ้ย พ้อยุ่มหนึ่งจ้า พุ้นนะ ป๊าด ขาเพิ่น พี่ พี่ งัดขึ้นเลยจ้ะ ป๊าด ขาเพิ่นบ่ยาวปานใดดอก ข้าวดอแท้จ้ะ พุ้น ดอกน้อยจ้ะ นี่ โอ้ เด้จ้า ยุ่มบ่ใหญ่จ้ะ น้อยๆ นี่ เสียงเลยจ้า ขาเพิ่นนี่เป็นลาเพิ่นสานให้พี่น้องเบิ่งแหน่ มุมไกลๆ ฝนตกหลายจ้ะ ตกใส่เพิ่น ที่ทางเพิ่น เอ้ย เมื่อวานนี่สิงามจ้ะ นี่จ้า นี่ งามแฮงจ้ะ นี่ งัดไปจ้า ออกเป็นยอมเป็นยอมจ้ะ พุ้นน่ะ ปวกข้าวดอ พี่ ออกหกเลยจ้ะ งัดเลยจ้า มินิ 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 ใหญ่แท้ดอกนี่ ป๊าด มดลิ้นพี่น้อง มดลิ้น มดลิ้น โอ้ย นะ โอ้ย โอ้ย ใส่ตาก่อน เอ้ย มดลิ้นจ้ะ ทีละ อยู่ในเหงาค่ะ โอ้ย มดลิ้น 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 มดลิ้นพี่น้อง กำลังงามเลยจ้ะ โอ้โห ไม้จ้ะ มันออกอยู่ใต้ไม้ โอ้ย มันสิเอางามๆ โอ้ย เบิ่งดูล่ะ เดี๋ยวเด้อพี่น้อง แล้วก็ไม้ออกก่อนจ้ะ กะขาบ่ยาวปานใด นี่จั่งข้าวดอแท้จ้ะ ที่แม่น้อยเก็บว่าหั้นเป็นน้ำแกงจ้ะ ปวกข้าวดอดอกเพิ่นสิบ่ใหญ่ นี่ ออกแล้วจ้า อยู่ป่า ข้าวดอ พี่น้องเอ้ย เพิ่นอันนี้แน่ คาฮากไม้จ้ะ เสียมหน่อยนะจ๊ะ เสียมหน่อยได้ทำงานแล้วจ้ะมื้อนี้ ไข่เห็ดละโงกขาวจ้า บาดนี้ เห็นบานกับจูมเพิ่นอยู่ทางพุ้น สองดอก อีกไข่หนึ่งจ้ะ ใกล้ๆ กันมา ไข่นี่เหลือครึ่งหนึ่ง ตัวนี้ อู้ย บ่เอาดอกจ้ะ เอาดอกไปจ้ะ ฝนห่ำเพิ่นจ้ะพี่น้อง ปาด พี่น้อง หน่อยมาพอแล้วจ้า ปาด ขา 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 โอ้ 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 เขาบ่ถือได้ นี่ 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 ปาด ขา เอาไปก่อน ทางนั้นเพิ่นเขาบ่ถือมุมละ ป๊าดงามแฮงจ้ะ ขาอีหยังล่ะคือสิมาแน่นแท้ นี่ ทางนี้มั้ย ป๊าดเบิ่งเด้อ เขาว่าถือกินเนาะ นี่ๆเอาดอกนี้ไป เย้เพ่กำลังงัด <laughs> ป๊าด มา จ้า เฮ้ย ยอมใหม่ยอมใหม่ดอกใหญ่กว่าเก่าจ้ะพี่น้อง ดอกนี้เพิ่นงามเนาะ ไปพี่ ป๊าด งามแฮง งามแฮงจ้า เอาค่ะ ถือกิน ถือแมงบงกิน เนี่ย ป๊าดเห็ดปวกนี่ๆดอกนึง พู้นนะ นี่สามดอก เอา หมานเห็ดปวกเด้อจ้ามื้อนี้ เอ้ยพี่ๆ โอ๊ย ป๊าดขา พี่ เอา งามแฮงจ้ะพี่น้อง โอ้ย หอมกรุบกริบเลย พี่ๆแนมๆ พี่จูมเพิ่น กำลังแทง ออกเป็นยอมเป็นยอมจ้ะ ถ้าฝนบ่ตกใส่เพิ่นแฮ่งสิงามจ้ะ เมื่อวานคือสิกำลังแทง อะไรก็มาจ้ะ นี่ ป๊าด โอ้ย อุตส่าห์งัดอย่างแฮง เป็นดอกหนึ่งจ้ะ ที่อยู่นั่นเอง นี่ หาดอกจ้าอยู่นี่ มันออกเป็นหย่อมจ้ะ แต่ว่าก็โซนๆเดียวกันกับแม่น้อยเก็บมา พี้ดอกหนึ่งสิ หนึ่งดอก นี่จ้ะ งัดกันยาวๆ พี่น้อง ตอนนี้ก็เวลา 11 นาฬิกาแล้วจ้ะ 11 นาฬิกากว่าๆแล้วจ้ะ ใกล้สิเที่ยงแล้ว หมิวน้อยก็สิได้พากลับบ้านจ้ะ มื้อนี้หมิวน้อยหมานสุดยอดเลยจ้ะ มาตำมาพ้อเอาเห็ดปวกข้าวดอ มีแต่ดอกงามๆจ้ะ เดี๋ยวไปเบิ่งผลงานหมิวน้อยว่ามื้อนี้หมิวน้อยสิหมานส่ำใดจ้า นี่จ้ะพี่น้อง ผลงานหมิวน้อยมื้อนี้ โอ้ย เต็มตาใหญ่เลยจ้ะ เห็ดปวก แรกๆว่าแต่สิบ่หมานนำเพิ่นจ้ะ เลาะเก็บเห็ดเผิ้งเห็ดกอมา เพิ่นว่าฟลุกพ้อเห็ดปวกข้าวดอ แต่ถ่ายคลิปจ้ะ ป๊าด พุ้นนะ เบิ่งเด้อพี่น้อง เห็ดปวกข้าวดอแท้เด้อจ้ะนี่ เพิ่นก็สิดอกบ่ใหญ่ปานใดจ้ะ งามแฮง ออกเป็นจุ่มเป็นหม่องจ้ะ ก็ถือว่าหมานจ้ะ ผลงานมื้อนี้ ถ้ามักคลิปนี้ก็อย่าลืมเข้ามากดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้หมิวน้อยนำแน่เด้อจ้ะ สำหรับคลิปนี้หมิวน้อยก็ขอจบไว้เพียงส่ำนี้จ้ะพี่น้อง พบกันใหม่ในคลิปหน้าจ้า ขอบคุณค่ะ